สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูน้องแมวกินอาหารค่ะ กินหัวอาหารแห้งค่ะพี่น้อง กินอย่างอร่อยอร่อยหิวมากเลยลูก อันนี้ก็กินก่อนนอนเหมือนกันค่ะ กินหัวอาหารก่อนนอน กินเยอะนะลูกอ้วนนะ หุ่นไม่สวยนะครับ ใครกินอ้วนใครกินเยอะหุ่นไม่สวยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ